สวัสดีครับดีกันครับจัดส่งลูกค้านะครับเอ่อปืนไฟฟ้านั่นนะฮะ E C เนาะ E E C หกสามสามนะครับผมนะฮะนี่ก็เดี๋ยวจะ ทำการทดสอบนี่นะฮะมีมีแบตกับที่ชาร์จด้วยนะฮะ จะแกะยังไงแกะยังไง ครับเป็น แบตสามเซลล์ สิบห้า ซี นะครับพอเล่นรุ่นนี้ได้นะฮะใส่ ใส่ได้ลองเล็กๆนะฮะ นี่นะครับผม เช็คก่อนเนาะส่วนใหญ่เราก็จะเช็คก่อนนะฮะตัวปืนเราก็เช็คไปเรียบร้อยนะครับผม เราจะเช็คตัวนี้ก่อน เผื่อมันไม่ทำงานเราจะได้เปลี่ยนใหม่ให้นะฮะ นี่นะครับ เราค้าขายก็อยากตรงไปตรงมาเนาะเพราะว่า อยากให้ลูกค้าได้ของดีนะครับ ทุกขั้นตอนนะฮะเนาะ ได้ครับนี่คือมีไฟนะฮะเข้าปกตินะครับผม ถ้าถ้าถ้า ไฟไม่ได้ชาร์จสีแดงเต็มนะฮะถ้าถ้าสีเขียวนี่คือ ก็ถือว่าเต็มนะฮะใช้ได้นะฮะคือรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ดีครับนี่ครับเสียบเข้าไป ครับปกตินะครับแบต ไม่เสียนะครับผม โอเคนะครับ ก็จัดส่งให้เลยนะครับผมอันนี้ก็ได้ตามนี้นะฮะ นะครับก็มีลูกกระสุนนะฮะเดี๋ยวผมเอาที่วัดแบตมาอีกทีก็ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็เช็คเครื่องชาร์จให้ด้วยเนาะ ชาร์จเอเช็คพวกแบตด้วยนี่ก็คือ แบตสามเซลล์นะฮะมันจะมีเครื่องวัด ถ้ามันไม่ดังนี่ถือว่าดีนะฮะเนี่ยสามเซลล์เนี่ยยังไม่ได้ชาร์จเลยครับเนี่ยสิบเอ็ดจุดสอง เนี่ยเซลล์หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเซลล์สองเจ็ดห้า สามเจ็ดห้าเซลล์สี่โอเคนะฮะคือผ่านนะครับผม <laughs> โอเคนะครับที่จัดส่งให้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมาฮะบีบีกันพะเยาเราก็พร้อมจัดจำหน่ายให้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับได้สินค้าดีจริงครับผมมาตรงนี้หน่อยที่เทศนะโอเคนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจัดส่งให้ครับเดี๋ยวจะ ต้องให้ส่งไวๆนะฮะให้ถึงไว